หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูอาหารอีสานอีสานเฮาค่ะก็คือ อ่อมฮวกกบนะคะ อันนี้สิเป็น กบ จาก ทุ่งนานะคะบ่แม่นกบเลี้ยงเด้อค่ะพี่น้องบ่แม่นฮวกกบเลี้ยงเด้อค่ะ อันนี้จะเป็นฮวกกบ ที่พากันไปสอนมานะคะ แล้วก็เอามาเก็บไว้แช่ช่องฟรีซไว้นะคะ อันนี้ก็ไปเฮ็ดประมาณน่าจะได้3 เดือนนะคะ อันนี้ไปสอนมา เอามาแช่ฟรีซได้ประมาณ3 เดือนค่ะ แล้วก็ มื้อนี้คิดอยากก็เลย สิมาเฮ็ดอันอ่อมฮวกกบนะคะ ฮวกกบนานะคะ อันนี้ก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อันนี้คือล้างสะอาดแล้วนะคะ หลังจากที่ละลายน้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งวิธีทำนะคะว่า ขั้นตอนของการเฮ็ดแกงอ่อมบ้านๆอีสานบ้านเฮานี่มีอิหยังใส่แหน่องค์ประกอบอีหยังแหน่ที่เป็นตาแซ่บๆสิ เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันแล้วก็เฮ็ดเมนูไปนำกันค่ะเกิดว่าท่านใดที่ มักคลิปนี้นะคะมักคลิปนี้แล้วก็มักในการเฮ็ดกับข้าวแบบอีสานบ้านๆก็กดไลค์กดแชร์นะคะ กด ถูกใจติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันค่ะ กับในช่องของรายการ สบายสบายChannel นะคะ นี่ค่ะก็สิ หั่นมะเขือค่ะ หั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือนะมันจะสิบ่อันเกลือมันจะสิบ่แหลนะคะ มันจะสิบ่ดำนะคะ เราเอามาแกงมันจะสิงามนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้ มาที่นี้อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ผักอีเลิศผักอีเลิศเอามาใส่อ่อมจ้ะ สดๆจากสวนนะคะ วัตถุดิบที่หาได้ ง่ายค่ะ แบบงามเลยค่ะเราก็สิหั่นเอาไว้อ่อมนะคะ สิ หั่นมะเขือให้แล้วก่อนนะจ๊ะ มะเขือนี่ก็ใส่พอประมาณค่ะ เอาพอที่ เฮากิน เบิดนะคะ อันนี้เราก็สิมาหั่นผักอีเลิศค่ะ ผักอีเลิศที่ เก็บมาจากสวนนะจ๊ะ ตัวนี้ก็สิเอาออกไปค่ะ นี่พ่อบ้านกำลัง ลงมือตำบักพริกให้ค่ะ ตำดีๆเด้อเชฟ
โอ้เข้าตา
<laughs>
ปริญญาเนี่ยงานผงเข้าตา
อย่ามันผงเข้าตาเพิ่นว่า ทำทรงคือแห้งยังวะ ใส่น้ำนะคะ เราก็ใส่น้ำอ่อมกับพอดีค่ะน้ำขวดน้ำกินขวดกลาง ขวดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เอาบักพริกลงค่ะพริกแกง รอบนี้ใส่บักพริกเขียวบ่ได้เอาบักพริกแดง
แกงแบบ หาน้ำเดือดครับพี่น้องตอนนี้ เฮาสิใส่ ปลาแดกครับ อัน ปลาแดกจังหวัดใดแซ่บแนะนำมาแน่นะครับใต้คลิปเดี๋ยวสิไปซื้อครับ สิไปลองเบิ่งครับปลาแดก จังหวัดใดหอมครับบ้านใดหอม แนะนำมาได้เลยครับ นี่ครับปลาแดก มาเป็นไหเลย
กระปูเป็นกระปู
มาเป็นกระปุกเลย มาสั่นไหหวันว้า สนับสนุนได้ด้วยครับปลาแดกบ้านนี้กินปลาแดกหลายครับ
ตอนเน้นๆเนี่ย
ตอนเน้นๆ
นี่ไม่รู้จักปลาร้า
ค่อยๆตักลงไปแล้วครับ
ปลาร้านี่บ่เค็มเด้อค่ะ นัวพอดีค่ะตำใส่บักหุ่งแซ่บแห้ง
แซ่บ
หอมแห้งค่ะปลาแดกจาก ไอ้ ขุขันธ์
อำเภอกุกะ
จากขุขันธ์ค่ะ
บ่ฮู้ปลาแดกบ่ฮู้ชื่อหมู่บ้านครับแต่บ้านนั้นเว้า การภาษากัมพูเชียครับ ภาษาเขมรหมดหมู่บ้านครับ หอมครับเริ่มเดือดแล้วครับตอนนี้ ใส่รสดีลงไปครับบัดนี้ โคเล่โคเล่ครับบัดนี้คน
ต้มเป็นตะเผ็ดเลยพี่น้อง ให้มะเขือมันเปื่อยก่อนจะเอาฮวกลงค่ะเพราะว่าฮวกหน้ามันสิสุกเร็ว มันบ่คือฮวกเลี้ยงค่ะฮวกเลี้ยงไอ้โตมันสิแข็ง
สุกแล้วครับบัดนี้ สุกได้ที่แล้ว
เบิ่งบ่ค่ะพี่น้อง
เบิ่งบ่ครับพี่น้อง มาเด้อพ่อแม่พี่น้องอยู่ ทางต่างประเทศนะครับอ่อมฮวกบ้านเฮาครับ หอมหอมผักอีเลิศครับ
<laughs> แมงตักเต่าหน่อย
แมงตับเต่าหน่อยอ่อนๆครับ
บ่แม่นแมงสาบเด้พี่น้อง <laughs> แมงตักเต่าหน่อยนะคะ
แมงตับเต่า
นี่ ค่ะ
โอ้หอมครับหอม
ตามด้วยใบกระเพราค่ะ
อันนี้ใส่ใบกะเพราครับ หอมๆครับ
บ่เด็ดบ่ค่อยเด็ดแบบเป็นใบเด้อค่ะสิรูดเอาเลย โอ้ยอันนี้ก็รูดแน่ ต้นเลย
A few moments later.
ฮ้อนครับฮ้อนตักใส่จานนะครับ อ่อมฮวกครับ ขอแรงครับ
โอเค